English คิดดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการ English คิดดี ขอเสนอประโยคสำคัญที่ว่า I will always be faithful to my loved one ซึ่งแปลว่า ฉันจะซื่อสัตย์ต่อคนรักของฉันอยู่เสมอค่ะ Faithful แปลว่าซื่อสัตย์โดยการรักษาสัญญาอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ ออกเสียงว่า faithful faithful คุณจะซื่อสัตย์กับคนรักของคุณได้ คุณต้องมีความเชื่อศรัทธาในตัวเขาค่ะ รักโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเขาจะมีหรือจะจน ไม่ว่าเขาจะดีขึ้นหรือจะตกต่ำลง ไม่ว่าเขาจะอยู่ใกล้หรือจากไปไกล ไม่ว่าเขาจะป่วยไข้หรือสบายดี จะอยู่เคียงข้างเป็นความหวังและเป็นกำลังใจให้เขาอยู่เสมอค่ะ I will always be faithful to my loved one.
ส่งเสริมความดีเพื่อสังคมงดงาม โดยปตทสผ.